สู้กับโรคเนี่ยมันทำได้สามขั้นตอนหลักๆหนึ่งยกเว้นการป้องกันนะป้องกันนี่เราป้องกันอยู่แล้วเช่นการป้องกันโดยการ ล็อกดาวน์สวมแมสเป็นระยะห่างล้างมืออย่างนี้เป็นต้นนะ สู้กับโควิดนี่แหละ นะมันจะมีสาม อย่างใหญ่ๆนะเอาการป้องกันเราก็ป้องกันไป นะแต่ถ้ามันจะต้องติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันก็มีวิธีการอยู่สามใช่ไหมหนึ่งมียาฆ่าเชื้อได้มันก็รอดแต่ตอนนี้ยาฆ่าเชื้อยังไม่มี ยาฆ่าเชื้อไวรัส นะโดยตรงไวรัสโควิดโดยตรงในร่างกายยังไม่มีรักษาตามอาการไป นะอันที่สอง มีวัคซีนที่กระตุ้นภูมิต้านทานได้ยังมีประสิทธิภาพก็ชนะได้แต่ตอนนี้ วัคซีนที่จะกระตุ้นภูมิต้านทานได้อย่างประสิทธิภาพสูงไม่มี นะกระตุ้นภูมิต้านทานได้ระดับหนึ่งแล้วพอเชื้อกลายพันธุ์ไปก็ ก็ ใช้ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะประสิทธิภาพลดลงหรือใช้ไม่ได้ นะเอาละเท่าที่มีก็ยังดีกว่าไม่มีมีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่าที่มีอ่าก็ นะมีประสิทธิภาพเท่าที่มีก็ มีกันเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นดีกว่าไม่มีแต่ยังแก้ปัญหาทั้งหมดไม่ได้ นี่ข้อที่สองเพราะฉะนั้นก็มาเหลือข้อที่สามเท่านั้นแหละที่ชีวิตจะรอด คือ สร้างภูมิต้านทานขึ้นมาในตัวเองเลย นะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาในตัวเองให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง ให้เซลล์ทุกเซลล์แข็งแรงแล้วก็หลั่งอินเตอร์เฟอรอนออกมานะสร้างเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงอินเตอร์เฟอรอนก็แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็สามารถที่จะนะกำจัดไวรัสได้ อันนี้มี วิทยาศาสตร์นะมีงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันอยู่แล้วว่าถ้าร่างกายแข็งแรงได้จริง ก็สร้างเม็ดเลือดขาวได้อย่างมีประสิทธิภาพก็กำจัดเชื้อโรคได้ นะเพราะฉะนั้นก็สู้กับโควิดได้ แล้วก็ นะสร้างเซลล์ทุกเซลล์ให้แข็งแรงเพื่อสร้างอินเตอร์เฟอรอนให้ได้มาก จะทั้งป้องกันแล้วก็รักษา ทั้งป้องกันแล้วก็กำจัด นะโควิดได้หรือการติดเชื้ออื่นๆได้ เพราะฉะนั้นกลไกเดียวตอนนี้คือพึ่งตนให้ได้สภาพนี้ทำไงเซลล์ทุกเซลล์จะแข็งแรง นะเพื่อจะผลิตอินเตอร์เฟอรอนได้มาก จะได้กำจัดโควิดและโรคอื่นๆได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ นะจะได้สร้างเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงได้ก็ได้กำจัดเชื้อโรคโควิดหรือเชื้อโรคอื่นๆได้ดี ตอนนี้ ต้องค้นพบองค์ความรู้นี้ต้องมีองค์ความรู้นี้ที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานขึ้นมาสู้โควิดสู้โรคติดเชื้อไม่ติดเชื้ออื่นๆได้ตอนนี้เนี่ย ต้องเป็นอันนี้ อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ต้องพึ่งตนในการสร้าง ความแข็งแรงขึ้นมา น่าจึงจะสู้ได้ น่า นี่แหละอาจารย์ถึงบอกการแพทย์พึ่งตนเนี่ยจะเป็น การแพทย์ที่ทำให้อยู่รอดจริงๆแล้วก็ น่าจะโดดเด่นขึ้นมาในยุคนี้แหละ นะ เพราะจะพิสูจน์ได้ว่าตัวเองอยู่รอดได้ อันนี้เป็นทางรอดจริงๆเลย และทำได้ตลอดกาลด้วยอันนี้ทำได้ตลอดกาลนานเลยนะการแพทย์พุทธศาสตร์ พบ สัจจะนี้ การแพทย์พุทธศาสตร์พบสัจจะนี้ นะอาจารย์วิจัยมานะจบปริญญาเอกมาด้านนี้เก็บข้อมูลกว่า หกหมื่น ท่าน นะพบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีสุขภาพที่ดีขึ้นของผู้ป่วยที่มาใช้วิธีการนี้ทั้งโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีสุขภาพที่ดีขึ้นกัน นะเพราะฉะนั้น นะ มันก็เป็นคำตอบ แล้วเราก็วิจัยเพิ่มเติมเข้าไปอีกเราก็พบว่า นะโดยการแพทย์พุทธศาสตร์นั้นสามารถสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาแล้วก็สามารถสู้กับโรคโควิดได้ นะในงานวิจัยเชิงคุณภาพที่เราพบ นะ ผู้ที่มีอาการหนักหรือปานกลางหรือเบา นะจากโควิดหรืออาการคล้ายโควิดหรือแพ้วัคซีนโควิดก็สามารถใช้การแพทย์พุทธศาสตร์เข้าไปแก้ปัญหาได้ นะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ประมาทนะเราป้องกันไม่ให้ติดเชื้อได้ดีที่สุดเลย นะต้องไม่ประมาทเป็นหลักล็อกดาวน์สวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือเป็นหลักเลย ถือศีลทำสมดุลร้อนเย็นกสิกรรมไร้สารพิษ เศรษฐกิจพอเพียงเกื้อกูลแบ่งปันกันเป็นหลักเลยนะ นะอันเราเอานี้เป็นหลัก อ่าแล้วก็ถ้ามันจะต้องติดเชื้อเข้ามาเราก็ นะ ใช้นี่แหละนะ อริย ศีลอริยสมาธิอริยปัญญา นะบวกกับสมดุลร้อนเย็นด้านวัตถุ นะก็จะสู้ได้นะ เราได้วิจัยมาว่าโอ้ลดอาการเจ็บป่วยได้อย่างดีนะสู้โรคได้อย่างดีเลยซึ่งอาจารย์จะได้อธิบายต่อไปว่าจะต้องทำยังไงกันบ้าง นะ อันนี้เราก็มีงานวิจัยของเราที่เราจะต้องพึ่งตนแหละ นะมันปลอดภัยที่สุดแล้วสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาสร้างความแข็งแรงขึ้นมานะเพื่อที่จะสู้กับโรคโควิดและโรคอื่นๆได้ นะ นี่คือ ทางรอดอาจารย์ว่าทางรอดต้องพึ่งตนให้ได้จริงๆนะ ถ้าจำเป็นจริงๆถึง อ้าวมันไม่ดีขึ้นกับการแพทย์แผนต่างๆมีอะไรจะหนุนกันได้ก็หนุนถ้าใช้แล้วมันถูกกันนะเราก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่เราเอาการพึ่งตนเป็นหลัก